สวัสดีครับผมนาย PK จากนาย PK Channel นะฮะวันนี้เรามาในรูปแบบของ Podcast กันนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังนะวันนี้ มาแค่เสียงเนาะไม่ต้องเห็นภาพบ้างก็ได้ทดสอบไมค์สักหน่อย มาแนวใหม่มาแนวแบบ Podcast ไม่เห็นหน้าดูบ้างเผื่อจะดีขึ้น <laughs> ก็คลิปนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการที่ผมประสบการณ์เนาะที่ทำหนังสั้นว่าเป็นยังไงบ้างเล่าสู่กันฟังสักนิดนึง ส่วนท่านใดมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้แล้วเดี๋ยววันหลังจะ มาทำเป็นพอดแคสต์ตอบคำถามอะไรเขาเรียก Q&A อ่ะเผื่อมี Q&A อะไรประมาณเนี้ย ก็โม้ไปงั้นอ่ะจริงๆก็ไม่มีใครถามหรอก <laughs> เป็นประเภทแบบ พ้นแล้วพ้นเลยนะฮะเราก็ไม่ได้มาสนใจว่ามันจะมีคนฟังสักกี่คนเพียงแต่ว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งเขาได้ประโยชน์จากสิ่งที่เรานำเสนอที่เราพูดไปเนี่ย ก็ดีใจในส่วนนั้นนะฮะมันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณหรอก เพราะผมรู้ว่าคนบางคนมันเกิดมาเพื่อสิ่งไหน อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำให้ยอดวิวของตัวเองเยอะ แต่ผมมาอยู่ในจุดที่ช่วยให้คนอื่นเขาสามารถ ไปในจุดที่เขาควรจะอยู่ได้ประมาณนั้นนะเป็นปาดันนะ <laughs> ก็ จะคุยเกี่ยวกับเรื่อง ทำหนังสั้น จริงๆผมไม่ได้อยู่ในแวดวงการทำหนังสั้นอะไรเลยวิดีโอเลยไม่เคยเรียนมาก่อนเพียงแต่ว่าอาศัยว่าเราเคยดู แล้วก็ ศึกษาจาก YouTube นี่แหละใช้คำนี้เลยได้ง่าย มันจะมีอยู่เพจไม่ใช่เพจสีเรียกยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งชื่อว่าหนอนหนัง คือไม่รู้ไปเจอได้ยังไงนะก็ไปเจอแล้วก็ ไปดูของเขา ออกก่อนต้องบอกก่อน อาจจะมีเสียงเนี่ยเจียเจียเนี่ยมาเข้ามาบ้างหรือมอเตอร์ไซค์เบิ้ลเพราะว่ายังไม่ได้ทำห้องอันนี้เป็นไมค์ที่อยู่ ในออฟฟิศผมก็จะมีเสียงแวดล้อมรอบข้างเยอะพอสมควรนิดนึงนะอันนี้ทำใจนิดนึงในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยน ทำห้องอัดเสียงขึ้นมาว่าไอทีแต่เรื่องงานเสียงผมยังไม่เก่ง มันยังไม่ใช่ทางต้องศึกษาตั้งแต่ต้นเลยประมาณนั้น โอเคก็เข้ามาสู่เรื่องที่ผมไปดูหนอนหนังทีนี้ ในการที่เราดูไอ้เจ้าเว็บไซต์หนอนไอ้ตัว YouTube หนอนหนังเนี่ยมันทำให้ ได้รู้คำศัพท์หลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการทำหนัง การที่เขาทำแบบนี้เพื่อสิ่งใดทำอย่างนี้เพื่ออะไรอย่างเงี้ยโอเคเราได้ความรู้ตรงส่วนนั้นเข้ามามันเลยทำให้ เอามาประกอบประกุมกับสิ่งที่เรามีอยู่ผมเป็นช่างภาพ แล้วก็เริ่มทำงานวิดีโอ เริ่มจากทำ Cinema Wedding ถ่าย Presentation อะไรพวกเนี้ยเราก็ดูของคนอื่นเราก็ศึกษาแล้วเราก็ ลองดูซิว่าเขามีอะไรเราก็เริ่ม เรียนรู้ ทีนี้ ก่อนหน้านี้ผมไปทำ MV สำหรับผมมันไม่ใช่เรื่องยากเลยอะ่ะคือผมเป็นคนชอบดู MV อยู่แล้ว แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนที่ถ่ายวิดีโอ เราก็ เราก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรผมเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเก่งเรื่องการเล่า story การทำเรื่องการเล่าเรื่อง แล้วก็การเลือกตัวละคร แล้วก็การโค้ช acting ก็คือการแบบแนะนำเขาอะว่าควรจะทำยังไงจะต้องโพสท่าไหนเดินแบบไหน feeling ยังไง จะมีความสามารถในการอธิบายให้เขาเข้าใจง่าย อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้ต้องถามคนที่เคยร่วมงานกับผมไม่ว่าจะเป็นนางแบบหรือช่างภาพว่า ผมเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรมันนี้ ทีนี้พอเราโค้ช acting ได้เรารู้ feel คนเราเข้าใจความเป็นคน มันก็เหมือนกับว่าเราก็เป็นผู้กำกับไปแล้วครึ่งหนึ่ง พอถึงเวลาทำงานจริงมันก็ ไม่ใช่เรื่องยากแม้ตัวละครจะไม่เคยผ่านงานด้านนี้มาก่อน ไม่เคยถ่ายวิดีโอไม่เคยแสดงหนังไม่เคยแสดง MV มาก่อนแต่ผมก็สามารถ โค้ช acting ให้เขาเล่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ เพราะว่าผมจะพูดเสมอว่าในความเป็นจริงของมนุษย์ลองคิดง่ายๆในความเป็นจริงของมนุษย์มันควรจะต้องพูดประมาณไหน เวลาคุณเจอแฟนอย่างยกตัวอย่างเพลงของเจ้าชิน เพลงพอวงพิวเนี่ย แฟนกำลัง จะขึ้นรถกับกิ๊กกับผู้หญิงอีกคนกับทอมมันนะ จะทำยังไงให้มันขึ้นให้แบบ feeling ของชินเห็นแล้วมันปี๊ดแล้ววิ่งเข้าไปอ่ะเราก็จะอธิบาย พอน้องมัน get ปุ๊บมันเล่นได้เลย แล้วก็อย่าง ที่เห็นภาพชัดที่สุดคือ MV ของเจ้าต้า เพลงอะไรจำไม่ได้เดี๋ยวผม แปะเดี๋ยวผมตัดคัดให้ดู ให้เห็นเลยว่าน้องอ่ะ ทั้งสอง MV เนี้ยทั้งที่น้องเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อน โดยเฉพาะเจ้าต้าเนี่ยไม่เคยเป็นเด็กเลยอ่ะเด็กอายุ 15-16 เอง ไม่เคยแสดงไม่เคยเล่นเลยมาก่อนแต่พอ เราอธิบายเขาฟังเขาเข้าใจเขาเล่นได้ ถึงอาจจะไม่ใช่แบบมืออาชีพแต่ผมถือว่ามันไม่แข็งนะ ผมว่ามันเป็นธรรมชาติดีทุกคนเลยในนั้นวัตถุดิบเรามีน้อยแล้วก็ ใช้วัตถุดิบที่เรามีน้อยๆแหละให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดประมาณนั้น ก็เดี๋ยวผมให้ดู MV ก่อน
ร้องไห้ทำเหมือนคนจะเป็นจะตายและบอกกับฉันว่าเราสองคนกลับมารักกันได้ไหม โอ้โห เธอพูดอะไร ฉันไม่เข้าใจ จะอ้อนวอนสักเท่าไรฉันก็คงจะไม่กลับไปบีบคั้นน้ำตาเท่าไรมันก็คงไม่มีความหมายทุกคำที่เคยสัญญาถูกลบไปนับจากวันที่เธอลา อย่าเสียเวลาแสดงความเสียใจเธอคงไม่อยากถูกฉันทำ
ไม่ต้องบอกยังรักไม่ต้องบอกยังคิดถึงไม่ต้องบอกว่าเธอซึ้งทุกคำที่ฉันให้ไม่ต้องทำเป็นห่วงยังไม่ต้องทำเป็นสนใจ มันไม่ช่วยอะไรโปรดกลับไปเถอะนะฉันไม่รู้สึกแล้วมันลบเลือนไป หมดแล้วทุกเรื่องราวในตอนนั้นก็เพราะใครกันทำร้ายฉันไม่ต้องบอกว่ายังรักไม่ต้องบอกคิดถึงไม่ต้องบอกว่าเธอซึ้งทุกคำที่ฉันให้ไม่ต้องทำเป็นห่วงใยไม่ต้องทำเป็นสนใจ มันไม่ช่วยอะไร
โอเค พอเราพูดถึงเรื่อง MV ทีนี้ก็เข้าเกินสนานเลยเนาะ <laughs> เข้าสู่เรื่องทำหนังสั้น คือต้องปูเรื่อง MV เพราะว่าการที่ผมไปถ่าย MV มาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผมเลย แค่ผมคิด story ขึ้นมาเนื้อเรื่องอ่ะให้มันสอดคล้องกับตัวเพลง เล่าเรื่องให้เป็นในทิศทางเดียวกับเพลง ประมาณนี้มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย แต่พอมาถึงงานภาพยนตร์หนังสั้นเลยหนังสั้นโฆษณาตัวที่ผมทำอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นอีกเรื่องนึงเลย เราไม่เคยสนใจเรื่องงานเสียงมาก่อน เราเริ่มแบบตอนที่นั่งตัดไอ้ภาพงานภาพอะผมไม่มีปัญหาเลยนะ ผมรู้ว่าผมต้องถ่ายอะไร ผมต้องทำอะไร ผมรู้หมดเลยงานภาพ แต่งานเสียงอะเราลืมนึกตรงนั้นไปเลยว่าเฮ้ยหางานเสียงทำไงวะ พอดูเสียงมันไม่ใช่แฮะ คนเชียร์มวยมันไม่ใช่เสียงนี้ ไอตอนต่อยมวยมันไม่ใช่เสียงนี้ เสียงล้างจานมันก็ไม่มี ไอตอนที่กำลังล้างจานอยู่ก็เป็นเสียงเราแทรกเข้าไปกำลังบิ้วอะไรแบบนี้คือแบบเราขาดอย่างนึงคือเวลาเราขัด action เนี่ยอะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเงียบและ ambient อะไรต่างๆนานาให้มันเป็นเสียงของธรรมชาติตรงส่วนนั้น หรือคุณต้องไปหาเอฟเฟกต์ต่างๆเข้ามาอ่ะโอเคนั่นคือปัญหาข้อที่1ปัญหาข้อที่2พอเราทำไปเรื่อยมันจืดจังวะมันชืดมันดูแบบไม่ซึ้งไม่อะไรเลย ดนตรีเรามานึกได้ว่าเอ้ยมันต้องมี sound ประกอบดนตรีประกอบ ในศัพท์หนังเขาเรียก score score คือเสียงดนตรีคลอคลอที่คอยบิวอารมณ์อยู่ในเรื่อง อย่างเช่น หนังเรื่องจอยังไม่เห็นตัวนะดึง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 อะไรแบบเนี้ย ผมอาจจะพูดผิดหรืออะไรต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมก็ไม่ใช่สายนี้ผมก็จำเข้ามาพูดอีกทีนึง ผมใช้คำเนี้ย score score ต่างจาก soundtrack นะ soundtrack คือเพลงประกอบภาพยนตร์นะสกอร์คือเสียงประกอบในงานของภาพยนตร์ณเวลานั้นๆนะหนังผีก็จะมีประมาณนี้แล้วแต่ ส่วนเสียงอีกอย่างหนึ่งคือเสียง ambient ambient คือเสียงบรรยากาศรอบข้าง อย่างเช่น เสียงฝีเท้า เสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมา เสียงนกกระจิบนกกระจอก เสียงแทรกๆเนี่ยอย่างของผมเนี่ย ที่ผมพูดอยู่มันจะมีเสียงอยู่ ซึ่งถ้าขาดเสียงพวกนี้ไปปั๊บ เอ้ยบางทีมันไม่ใช่อ่ะ มันดูแข็ง เฮ้ยบางทีไอการมีเสียงเข้ามาเนี่ย มันทำให้งานมันดูดีขึ้น มันดูเป็นงานเป็นการมากขึ้น มันดูมีความเป็นธรรมชาติ เป็นความเรียลมากขึ้น แล้วอ๋อมันต้องมีพวกนี้นะฮะกลายเป็นว่า ตอนเราทำงานตัดวิดีโออะ sequence อะ sequence ก็คือ ตารางที่ไว้สำหรับเรียงรูปภาพเรียงเสียงเนี่ย sequence ในส่วนของภาพอะผมซ้อนประมาณ3ชั้นไม่เกินนี้ แต่ใน sequence ของงานเสียงอะ7ชั้นเลยนะ7ชั้น8ชั้นเลยนะ คือแบบเฮ้ยเดี๋ยวบวกเดี๋ยวบวกเดี๋ยวบวกเฮ้ยไม่เคยทำงานเสียงละเอียดเยอะขนาดนี้มาก่อน แต่ถึงแม้จะทำละเอียดเยอะขนาดนี้ก็ต้องยอมรับว่า งานเสียงที่เราทำลงไปมันยังมีตำหนิอีกเยอะมากๆนะฮะ ที่เรารู้สึกว่า เราพลาดตรงที่ ตอนเราถ่ายเราไม่ได้เก็บเสียงตอนนั้นมาด้วยแล้วก็เราไม่ได้ถ่ายทำเพื่อเก็บเสียงเข้าใจความหมายไหม การถ่ายทำเพื่อเก็บเสียงในความคิดของผมคือช็อตเนี้ยมันจะต้องมีเสียงประมาณนี้เก็บเฉพาะเสียงอย่างเดียวเพื่อที่จะเอาเสียงตรงเนี้ยไปประกอบฉากตรงนี้ อะไรประมาณนี้ฮะซึ่งตรงนั้นอ่ะเราไม่ได้คิดถึงเลยมันเลยเป็นแบบอ๋อประสบการณ์ในครั้งต่อไปเราจะต้องละเอียดกว่านี้ แล้วก็ จะต้องเข้มงวดเรื่องงบประมาณ เพราะว่าอย่างที่ทำไปล่าสุดนี่ก็คือ เป็นราคาของแบบ แฟนเพื่อนนะเนาะพี่หมวดแกก็เป็นคน เสนอไอเดียพี่หมวดแกตามผมมาดูจากพวกสร้างภาพใส่แจ๊อะไรเนี้ยแกก็แบบให้โอกาสผมว่า ลองไปทำดูไหมหนังสั้นให้พี่หน่อยเรื่องนึงก็คุยกัน ตรงส่วนนั้นเราก็คิดแค่ว่าอ๋อเราก็แค่ราคาประมาณนี้แหละพอละเพราะว่ามัน เป็นงานแรกแล้วก็ไม่อยากจะไปบวกราคาอะไรประมาณนี้ก็คือแบบเอาแค่แบบค่าตัวเพื่อนๆทีมงานประมาณนั้น แต่ปรากฏพอเอาเข้าจริงๆเฮ้ยมัน รอบหน้ามันจะต้องเพิ่มกว่านี้ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะมาโกงราคาเลยนะคือแบบเฮ้ยมันต้องมีงานเสียงเข้ามาอีกอะมันจะต้องมีงานแบบ ละเมียดกว่านี้เพื่ออนาคตที่มัน งานจะต้องดีกว่านี้ผมเลยเข้าใจว่าโอ้งานภาพงานหนังสั้นงานวิดีโอนี่ แม้จะมาพากย์เองที่หลังก็ตามเถอะ มันก็ต้องมีองค์ประกอบเสียง ambient เข้ามาด้วยนะฮะประมาณนั้นนั่นคือความรู้สึกที่แบบ ได้เรียนรู้จากการทำหนังสั้นในครั้งนี้ ก็เดี๋ยวพอ พี่หมวด เขาลงของเขาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะโพสต์อีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้พอดีลงไปแล้วรอบนึงคิดว่าแกลงได้แล้วอะไรแบบนั้นก็เลยแบบ ลงไปบ้างปรากฏว่าแกยังลงไม่ได้ก็เลย ลบทิ้งไปก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงลองติดตามดูส่วนถ้าใครมีอะไรนะ คำถาม ก็ทิ้งคำถามไว้ได้นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน แล้วก็ อันนี้ดักนิดนึงสำหรับคนที่ฟังไม่จบ <laughs> ผมขออนุญาตนะใครกดไลค์แสดงว่าฟังไม่จบ <laughs> ถ้าใครกด หัวเราะแสดงว่าฟังจบแล้ว อันนี้ดักไว้เลยแกล้งซะหน่อยนึงนะฮะตามนิสัยตามสันดานนะฮะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับผมมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้เพิ่มเติมมาได้แล้วก็จะทำเป็นพอดแคสต์นี้แหละเพื่อเป็นการตอบคำถาม แล้วยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะฮะขอบคุณทุกท่านมากครับผมสวัสดีครับ